ชวดบทธรรมจักรกัปวัตนสูตรจบที่สองร้อยสามสิบห้าอนุตตรังสัมบูริสัมปุชิโตวัจราคตุปัทมังยังเดสสิธรรมจักรอนุตตรังสัมมาเทวาปวันเตนโตโลเกียปิวติยังยะถาคาถาโคนตาปิปปติจามัจามาปตูสวารีสัจเจสุทิสุทังยานะโคสนังเดสิกังธรรมราเจนะสัมมาสัมปุทิกิตตานัง

ปปปิเตนะนะเสดปะโยจายังกามสุตามัสส卡尔ิกานุโยโกอินโขโมโคดุสันิโตนริโยนาตสันิโตโยจายังอาิโยโดุโกริโยนาตันิโตเอเตเติเวุปวนเตอนปะคามมะมะชิมปะิปาตะเตนะิสัมพุธาจกุนยนะรเนสมาย Bin giai sâm phô rayani paria sánguas, tikatamazasaki, goe majima, vadipatata, taina, bismuta, kukarani, yamaya, binh giai sâm phô rayani paria sánguas, diayamio, ario, a chunky goma, phô sai, diyang sâm ma, di ti sâm ma, sáng kapo sâm ma, wasa sâm ma, สติสัมมาสมาธิอยังโสภาภิเวมาชิมาปฏิปทาตาคเตนะอภิสัมพุทธาจักภูกรณียานักรณีสมายาปิญญายศสมภูรยานิพพานายศสังวัตติยังโภคระบิโตเวรุกังอริยสัจจังสาติปิฎกาสราปิรุปตะมรณะปิรุปตโสกบริเตวะปุปตะจงมณัฐุปายาสาตถิกา ปีเอี่ยงสัมปโยโคตุโขปีเอี่วิปโยโคตุโคยามปิจังนรลปติตัมปิตุกังสังหิเตนณปัญจุปาทานนคขันธาตุกังอิดังโกภณภิกขเวรุขันตุโมโยอาลีสัจจังยายังตันหาโปโนภิตะนันทิลาภาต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 าทินันทินีเยตีดังกามตานาภวตานาวิภวตานาอิดังโกภณภิกขเวรุขะนโรโดอาลีสัจจังโยตัสายเยวตัน หายาเสสะวิราคกนิโรธะจาโกบาลินิาานนสาโกโมเตนะริโยดังโภปันติภเวรุกันิโรธะคาบินีบดีบาอริยัสัจฉะเมโยอริโ,าาโ,โรยตทังโหมะโจรีธีรังสัมมาทิฏฐิสัมมาสามัมพุทธสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิดังทุกขังอริยสัจจันติเมธีขเวบุคเเอนาโนสุเตสุตามิสุจักภูมิอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตัณโงปัญจังทุกขังอริยสัจจังปริญญาญาติเมธีขเวบุคเเอนาโนสุเตสุตามิสุจักภูมิอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตัณโงปัญจัง ทุกคังอริยสัจจังัตปริญญานันติเมธีขเวบุพเพนะนโนสตสุตาเมสุจักุงอุตปาธิยานังอุตปาริปัญญาปาริวิชาอุตปาริอารมณ์อุตปาริจิกขังบุพเพเรียวอริยสัจจานันติเมธีขเวบุเพอนันสุเตสุตาเมสุจักุงอุตปาธิยานังอุตปาริปัญญาอุตปาริวิชา อริยสัจจังปะฮาถากันติเมพิกเวบุเพอานาโนสเตสุตามเมสุจักุงอุตปาธิยานางอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตังโกปันิตังสุปัสุทโยอริยสัจจังปะฮินันติเมพิกเวบุเพอานาโนสเตสุตามเมสุจักุงอุปาธิยานางอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตีทัง ผขานิโรดอริยสัจจันติเมพิ่ตเวรุบุเมอนันตุสุเม ए ननोसुते सुतामे सुजक्कु उडपारि यानां उडपारि पञ्ञा उडपारि विचा उडपारि आलोको उडपारि इतां रुक्खानिरोध खामी परिपदा आर्यसच्चन् दूमे तीते बुद्धे ए ननोसुते सुतामे सुजक्कु उडपारि यानां उडपारि पञ्ञा उडपारि विचा उडपारि आलोको उडपारि तंगको परिरां दुखा निरोध कामिनी परिपरारिय सच्चां भावे तापन दिमे तिरोहे बुखे अनुनु सुते सुतामे सुचकुं उर्वारी आनां उर्वारी पंद्या उर्वारी विचा उर्वारी आलोको उर्वारी दंगो बनिदां दुखा निरोध कामिनी परिपरारिय सच्चां भावे तंदिमे Tiroe bupe ananu sute sutame ปาริป se ัญญาปาริวิชาัยปาริอารมณ์ปาริยะวกิจจะไม่ผิกัเวเมื่สุสตุสุอรียสัจเจสุเอวันติปาริวัชฌนาวาสะระเมาภูตังยานะสนังนัสสุวิสุขังอโหสิเมวตาวะหังวิกเว กเทวเกโลเกสมารเกสปรมเกสาสมณพราหมณียาปชาญาสเทวมุสัยาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงปฏิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงหโตเจโพเีพิโวอิเมสุจตุสุอริยสัสเจสุเอวันติตาริวัตังวาสาคารัยดาภูตัญญานัทสนะสุวิสุทังโอจิธาหังวิเทวสเโวเก โอเคสมาฬ์เกสพรรามเกสัสสมณพระมณียาปชาญาสเทมโนสาญานุตารังสัมมาสัมโพธิภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิญญานังจับปนเนรัสนังทัพปาริ่อุปปาณิปิโมติอายะมัสติมาชาตินาจิได้นิ่ขณะขวโรติยโมจัปปวะธัมมะปัญจวัคคิยาภิคูภะโขตวปาสิตังอภิหันตุงอิมาสมิงจับปันเอาวยาการสมิงขันธ์ว่า ตัดันยศศริรักษงวิามารังจารมาจากภูะพายังนิมิเมามังสัพนตังที่รกระทำงมันติกว่าจีเทพระโคตรามาจากเกวุมาเทวาสัมนุสาวิสุทธธมพระตาภารานสยังมีสิปตะเนมิจัยยนุตรัง ัมมาจักกังเะว่ติดังหาปฏิวัติยังสัมเนห์นาวารหมมณีนาวาเทวีนะวามาเรนะวารหมนาวะเทนสุตวะโลกสัสสีเตตุมมานังเทวานังสัตถังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวะสัตทัมนนสาวิสุาสจาตุมหาราชิกานังเทวะ สัตทมุสาวีสุงตาวจิสานังเทวานังสัตทังสุตวายามเทวาสัตทมุสาวสุงยามานังเทวานังสัตทังสุตวาดุสิตาเทวาสัตทมุสาวสุงดุสิตานังเทวานังสัตทังสุตวานิมานรติเทวาสัตทมุสาวสุงนิมานรตินางเทวานังสัตทังสุตวา บาลานิมมิตตวะตวัตีเทวะสัตามุสาวิสุาานิมิตวตวัตีนางเทวานาสัตยังสุตวะธรรมปาริสัชาเทวาสัตมุสาวิสุธรรมปาริสัชานางเวานางสัตังสุตวะพรมปารยตาเทวะสัตตมุสาวิสุพรมปาโรยตานางเทวานางสัตยังสุตวะ พระพรหมาเทวาสัตธรรมุสาวีสุขพระพรหมนางเทวานังสัตว์นางสุตวะปริตาภาเทวาสัตธรรมุสาวีสุปริตาภานังเทวานังสัตว์สุตวะอัปมางนาปาเทวาสัตธรรมุสาวีสุอัปมางนาภานังเทวานังสัตว์สุตวะอภะัสราเทวาสัตธรรมุสาวีสุขาพัสรานัง เอวานังสัต no ต no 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 ังสุตวะปริตัสุภาเทวาสัุสาวีสุปะริตัสุภะนัเทวานัสตตังตวะอัปปามานสุภาเทวาสัตมุสาวสุอปปมานสุภานัเอวานัสตตังสุตวะสุปินกเรวาสัตตมนุสาวีสุสุปินกานังเทวานังสัตตังสุตวะเวัปปาเทวาสตตุ ตาเวสุเวหาปลานัเทวันสัตถัสุตวะอวิหารเทวะสัตมตาเวสุอวิหานังเทวานะสัตถัสุตวะอาตตาเทวะสมตาเวสุนอาตานัเทวานังสตถสุตวะาตสาเทวะสัตมุตาเวสุสัตตานัเทวานัสัตถังสุตวะาติเทวะสัตตมตาเวสุนชานัง เอวานังสัตยังสุตะวะค่ะคิดประาเอวากัดคำนึกตาเวสุเอตาอพูดว่าตาบารานณสยังสุปตะเนมิกระทายมิตรังดัมจัตังกวชตังอาปจวัติยังสมินนวะพระมณีนวะเรนนวะมะเรนนวะรัมุนาวะเจนะจิวาโลกัสัม

Si anyasi si Watafu, O Ko dan Yo, ti si Watafu, O dan Yo, Ayas, Samato, Ko dan Yasa, Ko